นั้นเลยสิ
ไปค่ะ งาน Illuminate the Night ส่งท้ายปี ตามกับทับทิมไปเลยนะ เพื่อนๆตามไปเที่ยวกัน ที่เซ็นทรัลพระราม2เป็นงานที่เขาเปิดไฟใช่ไหมคะ โอเคไป ตรงนี้เป็นอะไรอะลูก เป็นไฟนะคะ นี่อุโมงค์ไฟไหนทับทิมเดินเข้าไปชมอุโมงค์ไฟกัน คนเยอะเลย
เดินขึ้นกระโดดตุ้มตุ้มตุ้ม
ตรงนี้เป็นอะไรอะลูก เด็กๆเต็มเลยอ่ะทับทิมลองไปกระโดดดู
แล้วพิมกระโดดขึ้นเลย ตามไปเลยไปค่ะ
นี่เป็นไฟตุ่ม
ได้ขึ้นไปสิให้คน
ทำไมต้องกระโดดอ่ะ
ข้ามไปไป
ๆหนูไปกระโดดกับเพื่อนๆป่าป่ารอตรงนี้แหละ
ไปเลยค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ได้เลยค่ะป่า
ไปเลยไม่ต้องหลบสิลูก
เด็กๆเยอะแยะเลย
เพื่อนมันไม่อยาก
นี่นั่นเห็นทับทิมหรือเปล่า
ลงสวนสาธารณะอยู่
ยังไงทับทิม
ก้าวสั้นก้าวยาว
เด็กๆก็สนุกตามภาษาเด็กๆนะ
เพื่อนบอกว่าห้ามโดนขึ้นไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนลาวาดูด
โอเค
โดนอะไรนะลูก
โดนลาวาโดด
อ๋อห้ามโดนเหรอลูก ไประวังนะ โอ้ <laughs> อะไรอ่ะโอ้ยมีเป็ดด้วยเพื่อนๆเห็นไหม อืม <laughs> มีเป็ดด้วย เป็ดจริงด้วย ครับทีมเป็นไงครับ ไหนพาเพื่อนไปดูเป็ดก่อนดูเป็ด เดี๋ยวเราไปดูเป็ดกัน
มันจะลงน้ำ ไปดูเป็ดดีกว่า
ไหนแล้วพิมพ์ดูอะไรคะ
ถ้าโดนเลย
<laughs> เป็ด
มันสู้นั่นน่ะถ้าเด็กๆลงไปไปใกล้มันนั่นน่ะนั่นไงเห็นไหม
กล้าลงไปอ่ะ
พิมระวังนะมันจิกนะลูก
จริง
นี่ดูสวยไหม ไฟวับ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 เลย นี่ดูเป็ดกัน แล้วพิมชวนเพื่อนคุยหน่อยแล้ว
ตัวอะไรอ่ะตัวใหญ่
มีเพื่อนชมมาสวัสดีค่ะด้วยน้ำติมมาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรามาเที่ยวนะคะ ว่าเป็ดปากแดงหน้าแดง เยอะมาก
ดูเป็ดสิ
เป็ด
กาบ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 
มา ชมวิว
เอาไปตรงไหนกันต่อดีลูก ไหนทับทิมพาเพื่อนไปดูก่อน
สลับ
ไป เดี๋ยวเราไปดูอุโมงค์กันดีกว่าลูก พาเพื่อนไปเที่ยวอุโมงค์กันดีกว่า สวัสดีทุกคนนะครับ นี่ถึงตรงนี้แล
หน้
วอุโมงค์ไฟ
ึ่งสองยืนตะแคงข้าง
อยากให้ความทรงจำที่เธอให้ไว้
อีกทีหนึ่งหนึ่ง
ช่วยทอแสงประกายทุกวัน
<laughs>
หนึ่ง
เพราะคือความอบอุ่น
สอง
คึกคัก
จาก
หนึ่ง
มาก
เธอไม่นาน
สอง อายืนเอ็กข้าง
จะต่อเติมความสำคัญ ฉันได้
อายืนชูนิ้ว
Happy New Year เพื่อนๆทุกคนนะ
ขอบคุณค่ะที่ท่านเป็นนี้เพลงนี้นะคะ
ใช่
หนูยืนตรงนั้นเลยลูกหนูยืนดีๆ
เดี๋ยวพบกับเราได้ใหม่อีกหนึ่งเพลงนะคะเพลงนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ
เพื่อนมาเที่ยวเป็นน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของช่องทับทิมสไตล์
ขอบคุณค่ะ
สำหรับปีนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม
ขอบคุณมากค่ะ
หนึ่งสอง
สวัสดีต้อนรับสู่ปีที่ 3 ด้วยนะ
ไปค่ะไปกันได้ยังมามา
ค่ะไป
ไป เราเข้าไปในอุโมงค์กันตามทับทิมไปเลยตามทับทิมไปค่ะ
ทับทิมหนูยืนข้างๆนี้อย่าจับนะคะ
โอ้สวยจังเลย
ใครยังไม่ได้เดินดูขนมอาหารของเรานะคะไปเดินดูกันได้นะ
สองเอ็กข้างสวยๆยืนยกขาดิ หนึ่งสอง
มีหลากหลายในเครื่องดื่มแล้วก็ของหวานด้วยเนาะ
หนึ่งสอง โอเค
ขาเมื่อยมา
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ได้ยินเสียงได้เสียงเธอตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เผลอออกไปคิดละเมอ
แล้วตรงนี้เป็นอะไรคะลูก
พอรู้จักก็อยากจะทักทาย แต่พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่น
เนี่ยสวยเลยเลขสาม
โอ้ดูตรงนี้สิ
วาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตายจะเป็นเช่นไร
ไป
ไม่มีใครดูแล หรือไม่ ไม่รู้
ไปหาเป็ดตอนแรกเป็ด
กลืนหายใจมาถึงมา
เดี๋ยวเราเดินไปดูกันต่อตรงนี้ก็มีไฟเยอะเลย
ใกล้ๆชอบท่านี้พี่ชะมากเลย แค่เธอยิ้มมา
ว้า
ก็
ว
อ๋อเมื่อกี้ที่ลงบันไดตรงนู้น
สั่นไปทั้งหัวใจ
ใช่แล้วเมื่อกี้ไปดูมาแล้ว
ใจ
ใช่ไปดูมันในตรงนั้น
รู้ความในใจ
อ๋อเดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นก็ได้
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้
อ่ะครับทีมหันมา
ถ่ายรูปอีกแล้ว หน้าเขียวเลย
คิดเช่นไร
<laughs>
จะบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ จะ
เฮลิคอป
ไปไปไหนต่อพาเพื่อนเดินดูต่อเราไป
ไหนต่อ
ไปตรงนู้นดีกว่าปะ
ไม่เอาออกมา
ไปดูไฟกัน
ได้ยินเสียงที่คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ
หนูอยากไปเล่นน้องอ่ะ ให้กับเพื่อน ไปดูเป็ดด้วย
กระเป๋าว่าเราพาเพื่อนๆไปดูไฟตรงนู้นกันดีกว่าป่ะหนูปะ
กระแดง ไป
ไปตามกันไปเลย รอด้วย
อยากจะบอกให้เธอได้รู้ใจ
ไหนอะลูก
ที่จริงแค่อยากจะบอกคำนั้นไป แต่กลัวเหลือเกินว่าจะต้องเสียใจ หากเธอรับไม่ได้
ตรงนี้เขามีไว้ร้องเพลงด้วย
เธอคงไม่ยอมให้อภัย
แล้วนักร้องอยู่ตรงไหนอะ
คำนั้น
ไม่เขาให้ไปนั่งแล้วถ่ายรูป
อัดเหลือเกินต้องเก็บเอาไว้ข้างใน
ไม่หมายความว่านักร้องอยู่ตรงไหน
น่ารักเห็นไหม
อึดอัด
นี่ตรงนี้เขาบอกว่าเขาไว้
ใจ แต่ไม่รู้
ให้ถ่ายรูปได้เดี๋ยวถ้าพิมพ์จะขึ้นไปถ่ายรูปนะ
กลัวว่าจะต้องเสียใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะรักหรือไม่ ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอก
เดี๋ยวถ้าพิมพ์จะขึ้นไปถ่ายรูปใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้เธอ
เดี๋ยวถ้าพิมพ์จะขึ้นไปถ่ายรูป
ไปไหมให้ป้า
คงจะเดินหนีไป
ไปเลย
ให้ป้าป่าถ่าย
ไม่ป่ะ
ขึ้นไปนะคะ
ทำไมอ่ะลูก
ให้ป้าป่าขึ้นไปค่ะ
ไม่เอาค่ะ
ให้ป้าป่าขึ้นไปนะคะ
จะซ่อนความลับ
สวยมาก
ถ้าไม่ไปก็
ใจ
สวยมากเลยค่ะทุกคน
หนูต้องช้าๆแค่
มาดูกันได้นะ
ดีเธอก็คงรู้ในความห่วงใยฉันมีอะไร
เบาๆลูกมันมึนหัว ต้องเดินช้า
พาดูตรงนู้นพาเพื่อนไปดูที่เดิมก่อนไป
ซ่อนอยู่ ที่ยังไม่รู้ว่าเธอนั้นคิดอย่างไร
เอาพาไปดูที่ เดิมกัน
มองกันให้ดีเธอก็คงจะเห็น
ๆดูกับเพื่อนแล้ว
ความจริงที่เป็น
ยังไม่ได้ไปดูดอกไม้
ว่าฉันคิดอะไร
สวยมากเลยค่ะ
ที่ไปดูต้นไปดูดอกไม้ไฟกัน
ไปดูดอกไม้
นั้นที่ยังไม่ได้พูดไป
ที่แบบ ดอกไม้เรืองแสงนะคะ
จะเก็บเอาไว้วันที่เธอหายใจ รอวันนั้นวันที่ฉันแน่ใจ
หนูอย่าเอามือสั่น
ว่าวันนี้เธอคิดว่าฉันนั้นใช่
เราเอามา
และเธอพร้อม
เอามาให้เพื่อนดูดอกไม้ไฟสิ
เดี๋ยวไป
ว่า
นี่สวยไหม
สวยไหมคะสามารถพิมพ์บอกกันได้นะครับ
เธอ
พิมพ์บอกคุยกันได้นะคะ
ยังไม่ชัด
ดูนะคะ สวยมากเป็นดอก
สวยมาก
ไหม
เบาๆสิลูกช้าๆค่ะ เอาอย่าป่าให้เพื่อนดูไฟใกล้ๆเห็นไหม
โอเคค่ะ สวยมาก
เขาทำเป็นดอกไม้ไฟหลายๆสีสวยมากๆมาถ่ายรูปกันได้เลย
ต้อนรับเข้าสู่เบรกที่ 3ด้วยนะคะ
ขวา ขวาต้องเข้าไปในนั้น
ตอนนี้อยู่ที่เซ็นทรัลพระราม 2 ครับ
นะคะวันนี้อากาศดีมากเนาะ
ทับทิมมีคนมาถามว่าอยู่ที่ไหนคะ
เรามีเครื่องดื่มให้นะคะ
เซ็นทรัลพระราม 2 สอง
เครื่องดื่มเราก็มีทั้งแบบว่าเบียร์เย็นๆ
อยู่ที่เซ็นทรัลพระราม 2ค่ะ
มีสดนะมีสดด้วยนะ
เป็นงานไฟค่ะ
เป็นงานไฟสวยมากเลยค่ะ
แต่ใครอยากทานสโนวี่นะโรเซ่เราก็มีนะหรือจะเป็นน้ำอัดลมน้ำเปล่า
ไปพาไปดูต่อปะ
เดี๋ยวพาไปดูต่อนะคะ ไหนอ๋อ เป็นดอกทั้งหลาย อ๋อ
ไปดูอะไรดูดอกกุหลาบใกล้ๆ สวยไหม
สวยไหมคะสวยมากเลยนะคะ
เรา ช้าๆ
ฉันต้อง
ปลาตั้งยอ
<laughs> ตก
อืม จากหลุม
หลุมหลุมตกหลุม ไม่ได้เลยนะ พอ
สวยมาก
อารมณ์กลับบ้าน ภาพสวยงามเนี่ยตรงนี้ลูกเป็นสวยมาก สีเบาๆไปยืนแล้วป่าถ่ายนะ นี่อ่ะ มีไฟเยอะเลย อันนี้ซูมชัดๆภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะเดี๋ยวปีหน้า จะซื้อกล้องชัดๆละ <laughs>
ไปตั้งน้ำกัน
หมดละ ไปกับไปตรงไหนต่อ
บอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนาน
ตามไม่ทันแล้วทับทิม
ไม่จำไม่อยากทำให้รำคาญ
งานก็จะเป็นประมาณนี้เองเป็นไฟสวยๆให้เราถ่ายรูป
ทุกอย่างบอกฉัน ว่าต้องพูดความจริง
โอเคงาน ก็จะประมาณนี้ค่ะ
มาเดินไป
นี่ก็จะมีไฟสวยงาม
เดินไปเลย มองเลย
หมดแล้ว
มันคงไม่ใช่เป็นความผิดฉัน โทษดาวตกสายลมและโทษ
โอเค ทับทิม ไปดีกว่างานก็จะเป็นประมาณนี้แบบ bye bye เพื่อนๆก่อนดีกว่านะ
ให้ฉันต้องบอกเธอ
บ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เราเจอกันใหม่นะคะ bye bye
เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
บอกรักเธอ รักเธอ